สวัสดีครับสบายดีพี่น้องทุกท่านเที่ยเกียรติเข้ามาครับสมเนาะซองมือนี้แบบจะพาพี่น้องทุกท่านเยียมชมพาบรรยากาศทงนาทีบานน,ะคนาคำนั่นเีงพี่น้องสวยงามลายครับอันนี้ห้องว่าผู้พาดวน ตื่นเช้ามาพาพี่น้องทุกท่านกินลมชมวิวเบ่งบรรยากาศแม่นำคำนั่นเองพี่น้องที่บ้านบอบเนาะพี่น้องเลยก็คือเมื่อคืนฝนตกตื่นเช้ามาแบบอากาศดีดีเย็นสบายเลยตอนนี้ก็คือน้ำมันกำลังในะ่เนาะเพราะว่าฝนมันตกที่ผ่านมาก็คือฝนมันบุกคอยมีน้ำมันแห้งตอนนี้ก็น้ำกำลังใ่ขึ้นบรรยากาศแบบดีเลยตอนนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูเหตนาเสียญาไ้นั่นเอง ไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยเ้อร์รเมื่อคืนฝนตกนะพี่น้องอากาศดีดีเบ่งบรรยากาศยามเช้าดีลายเนาะชดชื่นอากาศเย็นสบายขึ้นไปเบ่งบ้านน้องดาวน,น่เอีพี่น้องเป็นแนวใดบ้านน้องดาว กล,าย,ลายเป็นส่วนไปแล้วพี่น้องกลายเป็นส่วนไปแล้วมีข้าวสาลีโมเมนต์ข้าวโพดเด้อพี่นอ้องข้าวโพดกินบ่ได้มันแข็งเนาะอันนี้ก็คือข้าวสาลีสุกแล้วเอาไปเผาไฟกินได้แล้วมีอะไรทำไมครบเลยครบครันเลย น้องดาวน้องดาวกำลังกลับบ้านมีมะเขือมีอย่างหลายๆอยา่างเนาะทุกคนแปงแปงหูห <c oughs> <c oughs> ู เออใบกระเพราเน่น้ำนี่พักอ้นพี่น้องตำใส่ผิกเสียบขนาดครับยูไทยโบมี่มีแต่ยู่ลาวเนาะตำตำใส่ผิกเสียบขนาดเลย มันเห็นบ่ผูงามๆพี่น้องอยู่เทิงมันจะมีหมอกเนาะบรรยากาศงามขนาดเลยวันนี้เนะาะฟ้ามืดคึมทางวันเลยไปดำนาดแต่ว่านำบุคอยมีแล้วก็แบบไทยหลาดดำาใบพรมนำบ่พอยัองไทยอยู่คองอายบอบเองเนาะพี่น้องพอน้องเลนั่นแหละพาสมพาบรรยากาศก,าศกันเนาะพี่น้องอันนี้คือให้น้องเลเนาะ ก็เป็นลานของบาปนะน่ลูกอายเข้าให้แบบนี้นะทุกคนส่วนายก็จะอิงใส่น้ำฟ้านำ้ำฝนเนาะพี่น้องถ้าปีใดฟ้าฝนดีเขามันจะงม้มฟ้าฝนโบอเอื้อมน่วยฟ้าแรงมันจะเขาจะตายแล้วก็บอ่อใดตามขาดหมายนะตามผลผลิตที่กำหนด,ดไว้นะพี่น้องฟ้าฝนดีปีใดก็แบบเขาจะไดไายเนาะพี่น้องเวลาเก็บเกี่ยวกันได้ คักแทะอันนี้อันนี้เอิ้นว่าข้าวสาลีเนาะพี่น้องข้าวสาลีมันเหมืนเป็นเขาโพดเนาะข้าวโพดนะมันจะแข็งกินหมดได้ครับสุกแล้วเอาไปเผาไฟกินเนาะพี่น้องอยู่ไฮก็แบบปลูกหลายๆอย,ย่างเนาะพี่น้องเป็นมันทะบพลางมีมะแตงมีมกนาวน,นี่มะนาวเลือดมกเตานั่นเองพี่น้อง ูธรรมชาติแบบนี้แหละลมเย็นดีพี่น,น้องพูนใช้นาอยู่ตรงมีลุ่มพูนกำลังลาดอยู่ <c oughs> ยังบ่แล้วเนาะแล้วก็ซองให้ยังให้เดียวนั่นเพราะว่าน้ำมันบ่เพียงพอฝนตกแต่ตกน้อยมันบ่หลายดิ นี่ก็คือเทียงไฮนั่นเองพี่น้องเรือประทอมอะไรเนาะเทียงไฮแบบนี้แหละปอนที่เห็ดอยูโคกินนั่นเองมันชับพลังปลูกแบบนี้ปลูกกินได้ทั้งหมนั่นก็นให้เข้าเนาะส่วนหลายจะเสียเอานาะพี่น้องเสียหญ้าเอาใสาแ่แบกเนะาะใส่แบกเสียเพราะว่า บอไดส่ย,ยามันเป็นอันตรายเนอะใส่แบบใส่ให้บบงานคนเนเ่ยแล้วมามืดมาค่าำคือเาขึ้นมาแต่เศร้าเแบบซตุย คือบมามาวยๆนักเล้วไวปไปไว่ายังพอว้ไปไพอรีบรีบๆด่วนๆเหมืนิลเล้ว เป็นคนตักหลายคนยืนเบิงแบกบกเพล่วันเป็นคนตักให้ทีมงานบานสมพรสวยกันเฮ็ดเวียกงานก้อนเดี๋ยวไข่ท่อนวซันยอกยอกพี่น้อง เมื่อยบ่สู้ๆบบกกับคนแหคนทรายคือกันหรือพี่น้องก็คือตอนนี้กับแย่งเวลาทายคลิปน้องคุมกับน้องดาวนั่นเองพี่น้องว่าแม่น้องแบบทายย่างเดียวแล้วก็บโบเฮ็ดวิยากดิโบเฮ็ดคือกันเด้อก็คือว่าแบบทุกคนก็แบบช่วยๆกันนะพี่น้องอุดมเป็นคนตักแล้วก็ทุกคนก็คือเอาซอบไปแบกมาเทใส่พื้นบานเพื่อว่าจะเทพื้นเนาะ ว่าอันใดที่ห้าได้ออกห้าเองม,มันง่ายกว่าที่แบบซื้อมันกับแพงเนี่ยคนให้คนทรายอยู่นําคําขึ้นมาแล้วเกียมจัดเทพื้นมือนี้นพี่น้องพลอยวางกัมาสอยนาเด้อทุกคนก็คือหลังจากคนมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือเอาเทปูนใส่แล้วก็นคนเข้ากับทรายเนาะเกียมจัดเทพื้นนั่นเนนองเอพี่น้อง,างมาเดอพี่น้องทุกคนผพลอยวางมานาเด้อมาสอยกันนี่น้องดาวเพิ่นกับ เป็นผู้ก่อสร้างก็เหตุเป็นคือการเด่นปิดนายแล้วเราจะนเนี่ยต้องจิมจะอาไปสมัครเป็นอ่ากรรมกรก่อสร้างได้อยู่ดีแ้วช่มๆจะให้กินน้ำบาน เอาหลังจากคน完了แล้วกับแบบตัวนี้ก็คือกําลังทีนาะพี่น้องช่วยกันเทใส่ในเห็ดแต่แบบยังเก็บคลิปอยู่ด้วยจังเลยก็เข้าเพี้ยนการเห็ดนาะพี่น้องเพราะว่างานมันหนักก็ต้องช่วยๆวยกันนั่นแหละพี่น้องคนได้วางมาช่วยน้ำเดิมมือแรียงจะเราให้ไก่ตัวให้กินเด้อก็คือแบบทุกคนก็แบบสู้สกันเห็ดทำมันเร็วไว้นาะพี่น้องถ้าได้หมดแล้วก็ช่วยกันเติม น้องหุ้มน้องดาวกะสู้ๆอยู่ได้ฮะที่พี่น้องเมื่อยกระทนพอทุกคนอยากอ้ไรอยากมันแล้วเนาะพี่น้องน้องหุ้มน้องดาวกับเก่งอยู่ทุกคนกัแบบแบกทรายซอยกันเนาะพี่น้องก็คืออุดมเป็นคนตักแล้วเรือนั้นกับแบกทรายขึ้นไปทึงกันเลยมันจะทางมันสั้นเนาะขึ้นคอยมันจะเมื่อยเป็นธรรมดานล่นแหละแต่ทุกคนก็ต้องสู้เทพืนยังบ่สําเร็จเช็ดสิ้นเถื่อพี่น้องก็คือต้องไปคนทรายขึ้นมาอีกเนาะพี่น้อง ก็คือได้เครื่องหนึ่งอย่างอีกน้อยหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วจะใต้เป็นงานสนมเช็นภารกิจเทพื้นแล้วลรากลามากินเบียร์น่วกันเนาะจะนเบียักล้ันเด้อกยมากินเบียร์ร่วกันเด้อยหัวกินได้เท่สุภาพ่างกายดีแล้วบ่กินเบียร์น่วกันเด้อพี่น้องก็คือหลังจากเฮ็ดเวียกเสร็จพื้นเป็นเท็ด้อยแล้วกมาสโองกันเนาะมีเฮ็ดก็ต้องมีกินนั่นแหละพี่น้องเป็นธรรมดาเนาะ มากินนำกันเด้อทุกคนท่านี้ก็เสร็จภารกิจแล้วก็พากันกินข้าวแล้วแล้วก็กินเบียร์โตไฟบางมากินนำเด้อสุดท้ายนี้ขอไว้ใจใพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาฮับส้มจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากลูกไข้ไปเจ็บอายุมันควันยืนค,ยความเจ็บยาดความใครยามีคอยมีแต่ทิ้งดีๆร่ำรวยร่ำรวยเงินทองกันเด้อฝากเป็นกำใจให้ปอบต่อไปนำเด้อพี่น้องทุกคนเนาะ ที่ขาดบอด้ก็คือขอบคุณมากๆครับผมสําหรับทุกๆกำลังใจจากพี่น้องฟังไทยฟังลาวแล้วก็พี่น้องในต่างประเทศเนาะที่เ,เก็ตข้ามาสมมาโดยตลอดนะครับครอบใจหลายๆสาบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย